สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ มาดูสินค้าอะไร อะไรเครื่องตัดหญ้านะครับ ที่เราสั่งซื้อ Lazada ครับ ว่าข้างในเป็นอะไรเอ่ยนะครับคุณผู้ชม ก็กล่องใหญ่มากครับ ว่า สินค้าเราจะได้ครบไหมครับ โอ้ แล้วได้สินค้ามา ครบครับถูกใจครับท่านผู้ชม ราคา หนึ่งร้อยกับ หนึ่งร้อยกับ ห้าสิบบาท <laughs> สี่สิบหกครับ ทิปให้พนักงานมาส่งนะคุณผู้ชม จะถือว่านี่ครับมันครับซื้อแบบนี้ครับเขาจะไม่เจ็บมือครับผู้ชมนี่ครับ แบบนี้มันจะไม่เจ็บมือนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นที่มันเดี่ยวๆมามันจะเจ็บมือครับแบบนี้จะไม่เจ็บนะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่น สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ เจ้ารุ่นนี้ก็สามารถที่จะเอาไปดัดแปลงไปใส่รุ่นอื่นก็ได้นะครับผมเคยทดลองไป วิดีโอที่ลง YouTube ไปแล้วคลิปต่อคลิป ก่อนๆผมไปทดลองใส่กับ เครื่องของยี่ห้อบิ๊ก อเมริกาใช้ได้ครับ ก็ดัดแปลงเล็กน้อยท่านผู้ชม สายเขาอาจจะยาวหน่อยแล้วก็ดัดแปลงตกแต่งเขาก็ใช้ได้ครับ ไอ้ที่งอๆนี่เราก็เอาเอาลม ความร้อนเป่านะครับเตาผู้เตาผู้แก๊สเป่าแล้วก็ดัดดัดครับใช้ได้อยู่ครับ จุดตรงนี้ครับมันไม่มันไม่เจ็บมือเราเวลาเราใช้ครับส่วนมากผมสั่งซื้อมาไอ้ตัวเป็น เล็กๆนะครับ จะใช้ไม่ได้ครับมันเจ็บมือมากแบบนี้มันหนาครับเนี่ยแบบนี้มันหนาครับใช้ได้ครับนี่ราคาไม่แพงครับ ถ้าเราไปซื้อใน ร้านที่เกี่ยวกับอะไร เครื่องตัดหญ้านะครับแพงมากครับ คู่นี้ก็ ตีเข้าไปประมาณห้าร้อยบาทได้ครับ นี่เราซื้อในราคาไม่ถึงสองร้อยครับคุณผู้ชมก็ถือว่าราคาถูกครับ ส่วนใหญ่ที่ผมสั่งซื้ออะไรเครื่องตัดหญ้าในส่วนส่วนมากแล้วก็ สินค้าจะเข้ามาดีครับส่วนมากจะไม่ค่อยพลาดนะครับ <laughs> แต่ถ้าเป็นซื้อเกี่ยวกับ สินค้าที่เป็นพวก ระบบไฟฟ้าเนี่ยครับ ส่วนมากผมจะพลาดครับดูไม่ค่อยออกครับ ได้สินค้ามาไม่ไม่ไม่ถูกใจครับเสียเงินไปแพงแต่ได้สินค้ามา ได้สินค้าแบบแบบแบบ กิ๊กก๊อกนะครับ <laughs> แบบกากาก มันกากมากครับ ไม่สมกับที่เราจ่ายเงินไปอย่างนี้สมหน่อยครับสมที่เราจ่ายเงินไปนะครับมัน บางครั้งที่สั่งซื้อมาเมื่อวันก่อนก็สั่งซื้อ แม่แรงครับแม่แรงสองตันโอ้โหท่านผู้ชมตัวเล็กนิดเดียวครับใช้ ไม่ผมดูแล้วไม่ค่อยผ่านนะครับนำมาใช้กับรถกระบะใช้รถเก๋งค่อยยังชั่วนะครับ นี่มาเล่าสู่กันฟังครับ <laughs> มาเล่าสู่กันฟังว่า ส่วนมากเราซื้ออะไรเครื่องตัดหญ้านี้จะจะจะถูกใจครับ ได้ได้สินค้ามาดีครับท่านผู้ชม ก็ถือว่า ได้สินค้ามาแล้วนะครับก็คงจะล่ำลาท่านผู้ชมไปตรงนี้แหละครับ กดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับบ๊ายบายครับ